รู้หรือไม่ ลำไส้คือสมองที่สองของร่างกาย เรื่องน่าทึ่งเกี่ยวกับลำไส้ ลำไส้ต่างจากอวัยวะอื่น เพราะสามารถทำงานได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องรับคำสั่งการจากสมอง หรือเรียกว่าระบบประสาทลำไส้นั่นเองค่ะ ลำไส้จึงมีความสำคัญในการกระตุ้นภูมิคุ้มกัน เพื่อต่อสู้กับโรคต่างๆ การที่ลำไส้มีปัญหาก็จะทำให้มีโอกาสเป็นโรคต่างๆได้ง่ายขึ้นค่ะ ลำไส้เป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์นับล้านล้านตัว มีทั้งจุลินทรีย์ตัวดี และจุลินทรีย์ตัวร้าย หากจุลินทรีย์ในลำไส้เสียสมดุล ลำไส้จะทำงานผิดปกติ ซึ่งจะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคเรื้อรัง และโรคร้ายต่างๆตามมา ปัจจัยหนึ่งที่เชื่อมโยงลำไส้และอารมณ์ก็คือ สารเซโรโทนิน ซึ่งมีประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดขึ้นจากบริเวณทางเดินอาหาร สารเซโรโทนิน เป็นสารสื่อประสาทที่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของลำไส้ การมีความเครียดติดต่อกันเป็นเวลานานๆ จะลดระดับของสารเซโรโทนิน ซึ่งส่งผลต่อสภาพอารมณ์ของเราได้ค่ะ กินอาหารที่หลากหลายเพื่อเพิ่มความหลากหลายของกลุ่มจุลินทรีย์ จัดการกับความเครียดอย่างการทำสมาธิ การเล่นโยคะ หากมีปัญหาลำไส้ก็ควรเลี่ยงแอลกอฮอล์ คาเฟอีน และอาหารรสเผ็ด หรือรสเปรี้ยวจัด การแพทย์จีนเน้นการดูแลรักษาลำไส้จากต้นเหตุ และฟื้นฟูโดยองค์รวมโดยเน้นใช้หลักการขจัดพิษร้อนชื้นที่สะสมในกระเพาะอาหารและลำไส้ ปรับความสมดุลของหยินและหยางในร่างกาย เพิ่มประสิทธิภาพของการย่อยและการดูดซึมสารอาหาร ช่วยให้ม้ามและทางเดินอาหารทำงานสัมพันธ์กันได้ดี นวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า